สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับถ้าชอบไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับโลกอันสมบูรณ์แบบ แววตาชายผมทองเนี่ย ดุจคบไฟเขาเดินเนี่ยไปข้างหน้านี่เป็นการเตือนหรือในมุมมองของเขานี่เป็นการข่มขวัญและพุ่งเป้ามาเป็นแบบเปิดเผยเจ้ากำลังพูดกับข้าหรือเขาถามเสียงนิ่มก้าวเข้าไปประชิดอย่างทรงพลังร่างกายสว่างไสวเรือลมสีทองพุ่งผ่านหน้าเกรงขามอย่างยิ่งเขายกริมฝีปากเผยเห็นรอยยิ้มเย้ยหยันและเย็นละเยือกอยู่สูงเหนือสิ่งใดมองซือหาวสายตาดูแคลนเจ้าคิดเช่นนี้ก็ได้ซือหาวตอบ ชายเนี่ยผมทองอาบไฟมีอักขระปรากฏทั่วร่างรอยยิ้มบนใบหน้าชัดเจนยิ่งขึ้นแต่กลับดูแลเนี่ยเย็นละเยือก หัวเราะเยาะนะและพูดว่าอวดดีป่านนี้ข้าว่าเจ้าคงตายก่อนวัยอันควรไม่พ้นเนี่ยวันนี้ อายุเยี่ยงเจ้าหากถูกสังหารไม่ถือว่าตายก่อนวัยอันควร ซือหาวกล่าวฮ่าฮ่าสังหารข้ากำเริบเสิร์ฟสารต่อหน้าข้าข้าจะส่งเจ้าเอง ชายเนี่ยผมทองพูดระเบิดพลังในเสี้ยววินาทีอัคราผนึกกำลังนภาฉาบสีทองประหนึ่งมีมหาสมุทรซัดสาดในบริเวณนี้กระเพื่อมรุนแรงซือหาวรูปร่างสูงโปร่ง ยามเนี่ยเงียบเขานับรอเราฟันขาวเนี่ยสารอยยิ้มสดใสอย่างยิ่ง ตอนนี้จ้องคนคนนี้เขม็งตอบโต้การกระทำ เขาประสานนี่แล้วจู่โจมก่อน เพียงชั่วพริบตาเขาก็แปรเปลี่ยนจาก นิ่งสงบเป็นอหังการเรือรมทั่วทั้งร่างเนี่ยลดเลี้ยวปานมังกร กระจายออกจากร่างประหนึ่งปีศาจเทพเจ้าเหาะเหินบนสวงสวรรค์ชั้นเก้า ชายผมทองเนี่ยยืนอยู่บนท้องฟ้าทอดมองลงมาเนี่ยข้างล่างยิ้มเย้ยแล้วพูดว่าข้าเนี่ยตะลุยไปทั่วร่าแขวนตั้งแต่อดีตจนวันนี้ข้าสังหารเพียงอัจฉริยะวันนี้เจ้าหวังว่าจะไม่ทำให้มือข้าเนี่ยแปดเปื้อนความหมายชัดเจนมากเขาพูดฉีกหน้าว่าซือหาวไร้ค่าเขาเนี่ย ฝือลงมือก็เท่านั้นอยากตายก็เข้ามาซือหาเนี่ยพูดสั้นกระชับเตรียมพร้อมจะรบเขาเนี่ยสำแดงเดชสังหารผู้สูงส่งตามกำเนิด เช่นนี้เนี่ยจึงสะเทือนสี่ทิศได้ชายผมทองเนี่ยยืนอยู่บนท้องฟ้าหนึ่งเท้าย่ำลงมาเป็นความเร็วสูงสุดทิ้งร่องรอยสีทองไว้ยกเท้าเหยียบย่ำหน้าผากเนี่ยของซือหาวทันที เสียงสายฟ้าเนี่ยคำรามดังขึ้นบนท้องฟ้าสูงพร้อมกับเขาที่ย่างเดินอัคราสีทองเดือดพล่านราวกับคลื่นกระทบเนี่ยฝั่งพุ่งชนอย่างบ้าคลั่งนี่เป็นความยโสเนี่ยปานใดกันหนึ่งเท้าเหยียบบนหน้าผากซือหาวมันไม่ใช่แค่จองหองเท่านั้นแต่ยังเป็นการดูหมิ่นเกียรติซือหาวด้วยเขาเพิ่งเปิดฉากจู่โจมเช่นนี้ก็เป็นการดูถูกอย่างเปิดเผยอาหังการระเหิมเกิมย่ำคู่สูงส่งแต่กำเนิดคนหนึ่งให้ตายทั้งเป็นสำแดงเนี่ยความอยู่เหนือของตนสังหารซือหาวตะโกนเส้นผมเนี่ยปลิวว่อนอย่างบาคางเขาเคลื่อนไหวเนี่ยท่าทางกับอารปัด ราวกับปีศาจเทพเจ้าคืนชีพ แววตาเนี่ยเชื้อแหลมหน้าสะพรึง พลังปราณรอบข้างกายเนี่ยเกือกกิ้ง อินบนมือขวาเนี่ยของเขาเจิดจ้า เขาเนี่ยปล่อยหมัดขึ้นฟ้านะเสมือนเนี่ย ดวงอาทิตย์ระเบิดอัครามหาศาลพุ่งไปหาชายผมทองทั้งหมด อีกฝ่ายเนี่ยกล้าหังกาชนิดย่ำลงมาแบบนี้เขาเนี่ยย่อมบันดาลโทสะ จู่โจมเนี่ยรุนแรงหมายทำลายฝ่าเท้าเนี่ยข้างนั้นตูม ทั้งสองปะทะกัน หยดแสงสว่างเนี่ยรอยร่องฟ้าฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยอัคราเนืองแน่น นี่เป็นการต่อสู้ในเคล็ดวิชาโบราณเป็นการตอบโต้ด้วยยานวิเศษ จำต้องเนี่ยพูดว่าชายผมทองยิ่งใหญ่ยิ่งหนักพานุภาพหนึ่งเท้าเนี่ยสะเทือนฟ้าดินสามารถกระทืบให้ยอดเขาในกลายเป็นผุยผงแผ่นดินแยกได้และการโจมตีสุดกำลังเหยียบหน้าผากของคนคนหนึ่งแบบนี้ไม่คิดว่า ก็รู้ว่ารุนแรงปานใดหากถูกย่ำเหยียบกายเนื้อคงแหลกสลายกลายเป็นหมอกสีเลือดแน่นอนตึง สือหากระโดดรอยตัวประสานนินปล่อยอัคระเพื่อปิดฉากสังหารเท่ารายคนคนนี้ในอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเท้าข้างนั้นสว่างว้าปล่อยอัคระสีทองไร้สิ่งใดเทียบออกมาสร้างรูปจักรวาลปรากฏใต้ฝ่าเท้าประหนึ่งหนึ่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาราอัดแน่นลงมา คนบ้ามีสิทธิ์ทนงตนยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง สามารถเข็นฆ่าชริยะในเผ่าพันธุ์แข็งแกร่งได้ แววตาซื้อหาเนี่ยรุ่มดึกภาษาดินไม่เปลี่ยนแต่ภายในกับมีวิชาเนี่ยหลายแขนงสี่การโจมตีของหงไฟบรรพการ พญาหงในกลางปีกล้วนเป็นเคล็ดวิชาบกพร่องแต่ผ่านการวิวัฒนาการของการอย่างรู้ดั้งเดิมเปลี่ยนผูพังเป็นอัศจรรย์ขณะเดียวกันเขาก็กระตุ้นพลังขุนเฟิงภาษารวมกันทำให้หมัดนี้เนี่ยน่ากลัวมากเป็นพิเศษทำลายสรรพสิ่งได้ผู้คนรู้สึกได้แม้เนี่ยจะอยู่ไกลหมัดนี้แข็งแกร่ง และน่ากลัวสะเทือนมิติทำให้พื้นที่รอบข้างเนี่ยบิดเบี้ยวใกล้จะแหลกละเอียด ทั้งหมดเหล่านี้ซ่อนอยู่ภายใต้อัคราสายฟ้าหมัดของซือหาวเนี่ยส่องแสงสายฟ้าผนึกกำลัง ระเบิดเนี่ยแสงสว่างทำให้พื้นดิน สั่นสะเทือนทำให้ซานเตียจื้อเนี่ยตกใจมากเป็นพิเศษเขามั่นใจว่าอีกฝ่ายมีเคล็ดวิชาอีกนี่ก็เพียงเนี่ยเปลือกนอกเท่านั้นตูม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวกำปั้นเขาสายฟ้าทะลวงภาพดาวดวงดารา มันฉีกเนี่ยจนขาด จากนั้นก็ลุกไหม้เจิดจ้าเนี่ยผ้าตาท่ามกลางสายฟ้ากำลังแตกกระจาย นี่คือการโจมตีที่รุนแรงของซื่อหาวอินปาสายฟ้าพุ่งย้อนขึ้นฟ้าสุดท้ายก็ชนกับฝ่าเท้าในข้างนั้นขุบ เรือแตกกระเซ็น เสียงเนี่ยกระดูกหักแว่วมาฝ่าเท้าที่เตรียมจะย่ำลงบนหัวซื่อหาวแตกละเอียด อัคราเนี่ยอับแสงเท้าข้างนั้นจะไม่ปลอดภัยแล้วขณะเดียวกันซื่อหาวก็เปลี่ยนฝ่ามือเป็นกรงเล็บ ขวาข้อเท้าเนี่ยเอาไว้ดังปังแล้วกระชากลงมาเขาแค่คว้าหมับส่วนที่ตามลงมาเนี่ยจากข้อเท้าก็ ต้านทานไม่ไหวแตกออกเป็นเสียงอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เผยเห็นกระดูกขาวโพลนเนี่ยกับเลือด ฝาหัดนักผู้คนในตกตะลึงเพียงเริ่มต้นชายหนุ่มคนนี้ก็ได้เปรียบแล้วหรือ ซือหาวออกแรงกระชากสิ้นเสียงดังผุบเลือดกระย้อมนภาแดงฉานข้อเท้าข้างนั้นหลุดล่วงเขาฉีกฝ่าเท้าในอีกฝ่ายทั้งเป็น หลายคนเนี่ยส่งเสียงดังเซนเซ่ที่นี่อบอวลไปด้วยแสงและควันอาคาราไร้เวียนกลายเป็นขมุกขมวยขึ้นมาหึบ จู่ๆซือหาวรู้สึกความไม่ชอบมาพากลไม่ได้ เสียงเนี่ยโหยหวน ทัศนียภาพเนี่ยรอบทิศไม่ชัดเจนมันไม่ใช่สัญญาณของชัยชนะเปี้ยง ในสุดเขาก็พบว่าฝ่าเท้าเนี่ยที่เขาขาดกลายเป็นเถาวัลย์ท่อนหนึ่งเลือดที่ว่าก็กลายเป็นของเหลวสีทองหาใช่เลือดสีแดง เถาวัลย์เขาเป็นใคร จักรจันทร์เนี่ยรอกคาบนี่ไม่ใช่ร่างจริงหรือ ผู้ชมศึกตะลึงเพ่งสายตาค้นหาชายผมทองคนนั้น เงียบสงัดไร้เสียงมีเถาวัลย์สีทองสีเส้นปรากฏขึ้นกลางหมอกควันแรงแสงแยกย้ายเนี่ยการพันธนาการมือและขาของซือหาวมันพิสดารและน่ากลัวต่อมาเนี่ยก็ส่องแสงสีทองเท้าราย ชายผมทองเนี่ยพูดยาวมาเห็นอยู่ไม่ไกล มองเนี่ยเห็นร่างของเขามีเพียงดวงตาคู่นั้นที่กระจายเนี่ยรำแสงเย็นสถานท่ามกลางหมอกเขาเนี่ยจะฉีกแขนขาของซือหาวเปิด ซือหาวตะโกนรั่นเปิดเนี่ย ถ้ำสวรรค์เถาวัลย์ที่พันรอบแขนขาถูกยับยั้งอัครากับคลิปแป๊บปั๊บมืดมนลงทันใดเขาเนี่ยออกแรงสะเทือนเสียงดังชัดเจนแว่วมาประหนึ่งทองคำแตกหัก เถาวัลย์สีทองสี่เส้นขาดและชายผมทองที่อยู่ไกลออกไป ก็ส่งเสียงครางครวญแววตาซือหาวสารลิกจดจ้องข้างหน้าทั้งที่เนี่ยถึงยี่แห่งเผ่าพันธุ์ทองคำไฟไม่ได้ลงมือเขาเป็นใครยายจึงกระตุ้นเถาวัลย์ได้ หมอกควันเนี่ยกระจายตัวชายผมทองยืนตั้งงานรอบกายมีดวงไฟสีทองเรืองระบำใบหน้าเขาเรียบเฉยสองมือประสานอินกินอายิ่งใหญ่กว่าเดิมระเบิดข้ารู้แล้วเขาเป็นเทพเจ้าแห่งตำหนักเถาวัลย์ดวงตะวันนามว่าจินเลี่ยมีคนพูดขึ้นเมื่อรู้ว่าเขาเป็นใคร ทำให้ฝูงชนเนี่ยตกตะลึงงันจากนั้นเนี่ยก็พันพึงมันเป็นสถานที่น่ากลัวโดยสิ้นเชิงมีเถาวัลย์ดวงตะวันความยิ่งใหญ่อัจฉริยะหนุ่มสาวของเผ่าพันธุ์นี้ไร้ข้อกังขา ซือหาวเคยเห็นผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยของเผ่าพันธุ์เถาวัลย์ดวงตะวันเนี่ยลงไปบนโลกมนุษย์ ถูกเทพเหลียวนะตัดเนี่ยจนขาดแล้วหนีไปกลับคืนสู่สวรรค์ ไม่คิดว่าเนี่ยเขานะก็พบกับคนจากเผ่าพันธุ์นี้ เขายอมรับว่าเจ้าคนชื่อเนี่ยจิเลียมีสิทธิ์จองหองเขาแข็งแกร่งจริงๆตั้งแต่ข้าจิเลียเกิดมาไม่เคยริมรสเนี่ยความพ่ายแพ้วันนี้ เจ้าทำให้ข้าเสียเปรียบชายผมทองพึมพำแววตาเปล่งประกายกำลังเนี่ยพ่นไฟ ต่อมาเถาวัลย์ก็อยู่รอบตัวเขางอกเงยอย่างรวดเร็วเปียดเสียดยัดเยียดเต็มนภา ล้วนเนี่ยเป็นเถาวัลย์สีทองทั้งยังเขาด้วยไฟชุกโชน ไทยเถาวัลย์เนี่ยเทพเจ้าเคล็ดวิชาสูงส่งของเผ่าพันธุ์เถาวัลย์ดวงตะวัน มีคนกระซิบกระซาบมีคนมากมายทำหน้าฉงนใจ เพ่งมองอย่างถี่ถ้วนแสงไฟน่ากลัวอย่างแท้จริง แผดเผาจนมิติบิดเบี้ยวและมีอักขระ ระยิบระยับเนี่ยมาเหลือขนานับ สรรสร้างค่ายกลสังหารเถาวัลย์เนี่ยเทพเจ้า ของเนี่ยบ้าพาปิดล้อมเนี่ยซื้อหาวเบียดเข้าไปเนี่ยไว้ตรงกลางต่อให้เจ้ามีหมื่นวิชาข้าก็จะยืนตั้งงานซื้อหาวพูดจากใจ เขาเปิดถ้ำสวรรค์เนี่ยป้องกันตัวเองจ้องมองจีเรียเนี่ยอย่างเฉยชาทุกคนประหลาดใจไฟเทพเจ้าน่ากลัวเข้าไปชิดกลุ่มแสงซื้อหาวมันกำลังเนี่ยมนแสงพลังทำลายล้างลดควบ ยามเถาวัลย์สีทองเหล่านั้นทิ่มแทงเข้าไปมันก็โรยลาคาราถอยเนี่ยกระจายมีเขารางกาถูกทำลายช่างเป็นขอบเขตที่น่ากลัวหนักนี่มันอะไรยายถึงรู้สึกว่ามันเหมือนถ้ำสวรรค์ฝูงชนตะลึงเป็นผู้สูงส่งเช่นเดียวกันล้วนมั่นใจอย่างมากแต่ตอนนี้ต่างแสดงสีหน้าตกใจ จีนเลี่ยโตตะลึงดึงเพิดถูกขัดขวางเนี่ยเสียแล้วเขากระตุ้นเคล็ดวิชาสุดแรงเกิดให้ไฟและเถาวัลย์สีทองจู่โจมแสงศักดิ์สิทธิ์ผ้ามัวนั้นขณะเดียวกันเขาก็ยกมือเนี่ยปล่อยเถาวัลย์พิเศษเส้นหนึ่งประดุจลูกแก้วสีดำหาใช่สีทอง แต่ส่องแสงเนี่ยดำทะมึนทะลวงเข้าไปในถ้ำสวรรค์เนี่ยของซือหาวในพริบตา ซือหาวยื่นมือเนี่ยออกไปคว้ารู้สึกถึง ความเจ็บปวดทันทีมีเลือดเนี่ยไหลออกมาจากฝ่ามือของเขา นั่นเป็นต้นทุนเนี่ยที่ทำให้จีเรียเนี่ยเหนือกว่ารุ่นเดียวกันว่ากันว่าเป็นเถาวัลย์ที่แตกต่างจากคนในตระกูลเป็นสิ่งที่แปลงร่างจากคาระที่สวรรค์ประทานมีคนพูด ซือหาวระเบิดพลังในพริบตาใช้การอย่างรู้ดั้งเดิม รักรวยการเนี่ยตอบสนองของอัครากระดูกหมื่นเผ่าพันธุ์ในความเนี่ยธรรมดาแฝงด้วยพละกำลังสูงส่งเขากระตุ้นเถาวัลย์สีดำเนี่ยสุดพลังแควก การเถาวัลย์เนี่ยสีดำแตกเล็กน้อยเจเรียกกรีดร้องเนี่ยแล้วถอยหลังอย่างรวดเร็วสีหน้าเหยเกอย่างที่สุดเถาวัลย์ท่อนนี้ทำลายสรรพสิ่งได้ทั้งอาวุธล้ำค่ากลืนกินเลือดลมไม่เคยเสียเปรียบเขาไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อน วันนี้กลับบาดเจ็บเสียแล้วตูมซือหาวเยืองย่างเนี่ยถ้ำสวรรค์ส่องแสงคุ้มกันเขาประดุจเตาไฟมหึมาเขาก้าวไปข้างหน้าแล้วโจมตีไฟเถาวัลย์ในเทพเจ้าจนพินาศสิ้น เขาปล่อยหมัดออกไปพิฆาตจินเลี่ยดีมากเจ้ายิ่งใหญ่ป่านนี้ไม่เสียแรงที่ข้าใช้ไม้ตายเพื่ออำราเจ้าจินเลี่ยพูดออกมาเช่นนี้สุขุมและเยือกเย็นอย่างยิ่ง เขาเนี่ย เตารับนะครับหินพิเศษอันหนึ่งทันทีมันเนี่ยโบราณและเรียบง่ายสลักสรรพสัตว์ ไว้พันเนี่ยก็มีหมอกร้อยออกมาจากตลับในเสี้ยววินาทีจากนั้นเดเหลืองเข้าหัวเนี่ยทารกก็ลอยออกมาจากกระแทกซือหาวหึบไม่ใช่แค่ซือหาวที่หวาดผวาแม้แต่ผู้สูงส่ง ที่ชมศึกเนี่ยขนพองสยองก้าวรวมถึงสิ่งมีชีวิตจุดไฟเทพเจ้าหลายคนที่พากันถอยหลังอย่าง ขนลุกขนชังไม่รู้เพราะเหตุใดดินเหลืองแผ่นนี้พิลึกหนักมันส่งแสงในจางๆพร้อมกับหมอกมีกลิ่นอายทำร้ายสรรพสิ่งตลบอบอวนทำให้คนขวัญหนีดีฟองดินเหลืองแผ่นนั้น คู่คนเนี่ยนึกถึงตำนานหนึ่งในอดีตมีเจ้าสำนักเข้าไปในเขตปลอดคนอันกว้างใหญ่ไปเหยียบดินเหลืองเนี่ยก้อนหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจมันส่องแสงจางๆเจ้าสำนักชราคนนั้นกลายเป็นแอ่งเลือด จากนั้นเนี่ยว่ากันว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งตำหนักเถาวัลย์ดวงตะวันก็มุ่งหน้าไปทันทีไม่พบดินเหลืองแผ่นนั้น เห็นเนี่ยดินเปียกชิ้นหนึ่งบนเนี่ยตำแหน่งเดิมเขาเก็บขึ้นมาแล้วสลักเนี่ยสกัดมาทันทีโคนที่เถาวัลย์ดวงตะวันมีลักษณะพิเศษดินเหลืองผ่านการพิสูจน์พบว่ามันน่ากลัวเหลือธรรมดา เห็นได้ชัดว่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งตำหนักเถาวัลย์มอบดินเหลืองนี้เนี่ยที่ได้มาให้กับลูกหลานให้เขานำเนี่ยเข้ามาในอาณาจักรลึกลับมาสามารถสังหารไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม เมื่อดินเหลืองถูกปล่อยออกมาใครจะต้านทานได้นี่มันทุจริตอย่างแท้จริง ซือหาวเนี่ย ได้ยินเสียงพูดคุยนะครับของพวกเขาในบันดล เขาเนี่ยตกใจทันใดถึงว่าจีเรียโอหังถือดีปานนี้เพราะมีไม้ตายแบบนี้นี่เองเขาถอยหลังด้วยพันแต่ดินเหลืองกลับเข้าใกล้อย่างรวดเร็ว เขาเนี่ยหลบซ้ายทีหลบขวาทีแต่หลบไม่พ้น ดินเหลืองแผ่นนี้ประหลาดเหลือเกินไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละมันวิกฤตขึ้นทุกทีซือหาวนำหม้อปรุงยาเนี่ยออกมาช่วงขับขันเพราะเตาใบนี้ลึกลับมาก อีกทั้งยังมีเนี่ยดินจากหลุมศพเซียนสิ่งของที่ไม่ธรรมดาชั่ววินาทีที่เปิดฝา จะว่าไปเนี่ยก็ประหลาดดินเหลืองเนี่ยหายรับเข้าไปจมเนี่ยลงก้นเตาโดยตรงผสมประสานกระดินจากหลุมศพเซียนจากนั้นก็สงบนิ่งผู้คนมองดูอย่างตะลึงดินเหลืองถูกเก็บเข้าไปแล้วหรือแม้เนี่ยจะไม่ใช่ดินเหลืองที่น่ากลัวที่แท้จริงแต่มันก็มีความพิเศษอยู่บ้างเอาชีวิตเจ้ามาซื้อหาวตะโกนลั่นแล้วพุ่งเข้าไปหาจินเลี่ย ศึกนี้ไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใดจินเลี่ยยิ่งใหญ่มากแต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซื่อหาว สูญเสียดินเหลืองไปเขาก็ปราศจากที่พึ่งซ้ำยังหลุดออกไปเนี่ยไม่ได้ สู้รบกันต่อเนื่องเปลวไฟทองเนี่ยท่วมท้นท้องฟ้าอัครากระจายเต็มทั้งฟ้าดินใบไม้สีเนี่ยทองกับเถาวัลย์ถูกตัดขาดหลุดล่วงลงมาเนี่ยไม่ขาดสายสุดท้ายซือหาวก็เหาะขึ้นไปหนึ่งเท้าย่ำลงบนหัวจินเลี่ยอย่างแม่นยำตอบโต้กายเนื้อด้วยกำลังกายแกะจินเลี่ยร้องโหยหวนเกิดรอยร้าวบนกระโหลกแทบจะแหลกละเอียดต่อมาซือหาวก็พุ่ง มาเนี่ยปาสายฟ้าพันมือเนี่ย นะฟันมือลงบนคอของเขาดังขุบหัวรุดจากบ่าแล้วลอยออกไปผู้สูงส่งแต่กำเนิดคนหนึ่งถูกสังหารสะเทือนที่นี่ทันที หวงจีเรียเนี่ยลอยขึ้น ศพไร้หัวเนี่ยล้มลงกลายเป็นเถาวัลย์สีทองต้นหนึ่งและมีของเหลวเนี่ยผ้าพายกระเด็นกระดอน อัคราเนี่ยสีทองก็หมดแสงลงทันทีซื้อหาพุ่งเข้าไปคว้ากิ่งเนี่ยพิเศษของเถาวัลย์อย่างรวดเร็วมันเป็นเถาวัลย์สีทองเนี่ย นับตั้งแต่เป็นสีดำท่อนหนึ่งมีแสงดำทะมึนไหลเวียนมันแฝงไว้ด้วยกฎเกณฑ์ธรรมชาติเอ๊ะมันฟันไม่ขาดทำให้เขาแปลกใจตอนนี้ทุกคนเนี่ยต่างก็ตกใจซื้อหาวกำลังฟันเนี่ยอัคระแต่กำเนิดของเถาวัลย์เทพเจ้ามันเทียบกับกระดูกขั้นสูงสุดดวงตาที่มีตาดำสองลูกเนี่ยของผู้สูงส่งมนุษย์เชียวนะ มันเป็นสิ่งที่ฟ้าประทานหนึ่งเดียวไม่เป็นสองเป็นเคล็ดวิชาพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยเหตุนี้จึงถูกขนานนามว่าสูงส่งแต่กำเนิด สิ่งมีชีวิตจุดไฟเทพเจ้าตาร้อนก้าวไป ใกล้เนี่ยเล็กน้อยอยากจะลงมือเพราะเถาวัลย์ท่อนนี้ประมาณค่าไม่ได้ ข้างในเนี่ยมีเคล็ดวิชาล้ำค่านานทำ ล้ำค่าเนี่ยธรรมชาติตัดมันเสือหาวตะโกนเสียงดังเขาออกแรงทันใดสองมือสว่างวับพยายามเนี่ยตัดเถาวัลย์สีดำท่อนนั้นสุดกำลังบางทีอาจจะได้อัคระมันก็ได้ อย่างน้อยที่สุดอาจจะได้อาวุธล้ำค่าชิ้นหนึ่งน่าเสียดาย ตอนเขาในกำลังอ่อนแรงเถาวัลย์ดำทะมึนก็ส่องแสงระยิบระยับถูกอัคราของเขี้ยวสัตว์เนี่ยห่อหุ้มแล้วหลุดออกไปเนี่ยในพริบตาถึงว่าข้าหาอัคราชีวิตไม่เจอ สือหาพึมพำเขาอยากจะตามหาอัคราชีวิตมาตลอด ทว่าหาเนี่ยเท่าใดก็ไม่พบที่แท้ซ่อนอยู่ในรอยตาของอัคราแต่กำเนิด เป็นเพราะเหตุนี้จึงรับประกันได้ว่าผู้ที่มีอัคราแต่กำเนิดจะไม่ถูกชิงไป ขณะสือหาวเนี่ยดึงขนนกนับกระจอก มังกรหมายดูเนี่ยอัคราดั้งเดิมของมัน ก็ล้มเหลวเช่นกันนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอัคราสีทองเนี่ยกระพริบเถาวัลย์ดวงตะวันต้นหนึ่งปรากฏกายเนี่ยอยู่ไกลๆร่างจริงก่อตัวจากนั้นก็กลายเป็นร่างจริงจินเลี่ยเขามองซือหาด้วยความอาฆาตแค้นข้าจะสังหารเจ้าอย่างนั้นเลยเจ้ายังกล้ามาหาอีกหรือข้าเนี่ยคาดหวังนักซือหาวกระพริบตาพางเรียริมฝีปากท่าทางคาดหวังและปรารถนาอย่างมาก เส้นผมของจีเรียเนี่ย กระจัดกระจาย แสงทองเนี่ยซัดสาดเขาอับอายและโกรธกิ่วใบหน้ารับไม่ได้แสงสว่างกระพริบเขาถูกแสงห่อหุ้มแล้วหายไปน่าเสียดายนัก ซือหาวสายหน้าคาราชีวิตกับอาณาจักรลึกลับมีความสัมพันธ์ตัดกันไม่ขาด มีกฎเกณฑ์ลึกลับของโลกใบเล็กแห่งนี้เขาห้ามไม่ได้บรรยากาศพิลึกหนักคู่คนในจ้องมองซือหาวต่างก็คิดว่าความสามารถของเจ้านี่ไม่ธรรมดาจินเลียถูกสังหารนี่เป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดคนหนึ่งถูกฆ่าแม้แต่ผู้คนเนี่ยจะเคยป่ามือแต่หาได้ดุเดือดถึงป่านนี้ ผู้คนรู้ว่าต่อไปอาณาจักรลึกลับจะเต็มไปด้วยอันตรายเมื่อพีผู้สูงส่งคนแรกถูกปิดชีพมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาเสมือนเปิดตลับปีศาจไม่ว่าใครก็ไม่ทิ้งเนี่ยทางหนีที่ไร่แน่นอนบนแท่นบูชานักทางออกอาณาจักรเนี่ยลึกลับ หยาดฝนเนี่ยโปรยปลายร่างมนุษย์มากดกายคณะจากแต่ละสำนักมีมากมายต่างก็คาดหวังให้ศิษย์ตนได้โชคในอาณาจักรลึกลับ นอกจากนี้ยังมีนักพจน์มากเหลือขนานับที่ไม่มีโอกาสเนี่ยเข้าไปในอาณาจักรลึกลับพวกเขากำลังติดตามเช่นกันเบียดเสียดยัดเยียดเต็มหนแห่งด้วยอยากทราบสถานการณ์ภายในคนคนนี้คือจินเลี่ยมาจากตำหนักเถาวัลย์ดวงตะวัน เมื่อมีคนเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใครก็ตะลึงอย่างยิ่ง แต่คนอื่นกลับคือหานี่ไม่ใช่ผู้กล้าทั่วไปเป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดที่แท้จริงมีเคล็ดวิชาธรรมชาติเฉพาะตัวแต่กลับถูกฆ่าเสียแล้ว เพียงเนี่ยคิดก็รู้ว่าได้ว่าในอาณาจักรเรือโผร้ายปานไหนเทพเจ้าสู้รบคู่สูงส่งชิงความเป็นใหญ่จวนจะเปิดฉากแล้วร้ายคนเรือพุ่งภาคอยากเข้าไปดูข้างในรู้แล้วรู้รอด มันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อย่างสิ้นเชิงเสียดายคนนอกเข้าไปไม่ได้ทำให้ทุกคนต่างก็เสียดาย ผู้สูงส่งเนี่ยคนหนึ่งถูกฟันเหลือเชื่อจริงๆนอกอาณาจักรลึกลับฝูงชนเนี่ยกำลังวิจารณ์กันละนาวอยากจะเก็บอาการตกใจได้จินเลี่ยเนี่ยหน้าดำหน้าแดงเพราะทุกคนกำลังพูดถึงเขากำลังเนี่ยคาดเดาว่าใครกันแน่ที่สังหารเขาในฐานะผู้แพ้รสชาติเช่นนี้มันเกินจะทนทาน สหายเจ้ากำลังสู้กับใครเจ้าสำนักชาราคนหนึ่งเอ่ยปาก เขานั่งขัดสมาธิกลางหน้าผาร่างเรือนลางยามลืมตาเสมือนมีสายฟ้าพาดผ่านกลางเนี่ยความมืดมิด แม้จินเลี่ยจะจองหองแต่เมื่อเผชิญหน้ากับบุคคลขั้นนี้ไม่กล้ากำเริบเสิร์ฟสารจึงพูดไปตามความจริง เวลานี้เจอเมืองปรมาจารย์เผ่าพันธุ์หวง ชินจ้างเนี่ยชินจังเซิงแห่งเขาอมตะต่างก็ฉงนใจเจ้าสำนักหลายคนตะลึงงันเขาอีกแล้วเราวีรชนตะลึงพึงเพลิดไม่อยากเชื่อเลยราชันปีศาจหนุ่มคนนั้นอีกแล้วเขาสังหารผู้สูงส่งเลยเจ้านี่สังหารคนของวังปีศาจไฟก่อนจากนั้นก็รบกับราชันหนุ่มเผ่าพันธุ์โหวตอนนี้ก็เริ่มสังหารผู้สูงส่งแต่กำเนิดแล้ว คนของวังปีศาจไฟเนี่ยน้ำตาอาบหน้าใหญ่จึงเอ่ยถึงพวกเขาทุกครั้งเจ็บปวดเหลือเกินผู้คนเนี่ยพูดคุยกันเซนเซ่ไม่คิดว่าจะมีผู้กล้าลึกลับโผล่มาแบบนี้เขาน่าจะไม่มีอักขระชีวิตมิฉะนั้นคนถูกบันทึกชื่อไว้สามารถรู้ชื่อเนี่ยเสียงเรียงนามได้ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นคู่สูงส่งที่แอบปะปนเข้าไปมีความมั่นใจในตนเองไม่จำเป็นต้องใช้อักขระชีวิต ทำให้คนรู้สึกสนใจกันมากขึ้นทางคาดหวังเสียจริงดูซิเขาจะทำเรื่องสถานฟ้าดินอะไรอีกเขาจะสังหารอัจฉริยะอย่างต่อเนื่องเลยว้าวเขาฆ่าทาสเนี่ยของใต้เท้าเนี่ยตำหนักเซียนเชียวนะคงจะมีศึกใหญ่สะเทือนปฐพีเกิดขึ้นเป็นแน่อยากให้พวกเขาเจอกันโดยไวจริงๆผู้คนนอกอาณาจักรลึกลับต่างก็ให้ความสนใจผู้คนตื่นเต้นรอคอยการประลองในอาณาจักรลึกลับ ลึกเข้าไปในอาณาจักรลึกลับมีทะเลสาบมากมายไอน้ำเนี่ยลอยขึ้นสือหาปิดชีพผู้สูงส่งแต่กำเนิดคนหนึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยคุณคิดแม้คนมากมายจะไม่กลัวเก่งแต่ก็ไม่อยากไปรบโดยเปล่าประโยชน์เช่นนี้อาณาจักรลึกลับเต็มไปด้วยโชคแม้บัวเนี่ยมังกรเงินจะรอกจะเลอค่าแต่ไม่คุ้มค่าให้สู้สุดชีวิต สงครามของปีศาจสาว กับนับเย่ฉานเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปทั้งสองมีความสามารถเทียบเคียงกัน ต่างสังหารอีกฝ่ายได้ยากมิเช่นนั้นเรื่องคงไม่ยืดเยื้อเนี่ยนะครับมาถึงตอนนี้ซือหาวคิดว่าอาจจะถูกตะรุมบอลแต่คนพวกนี้ล้วนถือตัวไม่ยอมทำเช่นนั้นแน่บางทีเพราะยังไม่เห็นโชคในชั้นใหญ่ที่เหนือธรรมชาติจริงๆ หากพบมรดกของผู้สูงส่งหยวนเทียเลือดสูงส่งของเขาก็ปรากฏให้เห็น เมื่อถึงตอนนั้นคงจะไม่เป็นเช่นนี้ ก่อจักรจันทร์สวรรค์เป็นของล้ำค่าพวกเจ้ามังคังชนิยายต้องแยแสซือหาวเนี่ย นับบทอุบอิบ เข่าของเขาเนี่ยส่องแสงเผยเห็นกระโปรงเนี่ย ใส มันเนี่ยส่องแสงนับดังวิงราวกับปีกจักรจันทร์เนี่ยกำลังสั่น ปกคลุมเนี่ย เข่านะครับนะของเข่าข้างซ้ายเนี่ยไว้อัคราเนี่ย แปรปั๊บมีเสน่ห์ผิดปกติ ก็เนี่ยล้ำค่าชนิดมีมูลค่าสูงกว่าบัวมังกรเงินไม่รู้กี่เท่า หาใช่ที่ประมาณค่าได้ นางช้าเดียฉานในเมื่อเนี่ย ให้กอดชิ้นหนึ่งกับข้าแล้วก็ทำความดีแน่ถึงที่สุดเถิดให้ข้าชิ้นได้ไหมข้าจะได้มีครบคู่ ซื้อหาวหยอกเย้า คนเนี่ยผู้หนึ่งงานคนผู้หนึ่งเนี่ยนิ่งงานเจ้านี่ได้กอดจักรจันทร์จากเย่ชานเลยยิ่งกว่านั้นเนี่ยคือบนขาเขาได้มาในอย่างไรเย่ชานไม่ได้เป็นคนให้แน่นอนโอ้ พี่เย่ชานช่างใจกว้างเสียจริงแม้แต่กอดที่ประสานกับผิวหนังแวววับล้ำค่าที่สุดยังให้คนอื่นได้กล้าได้กล้าเสียเหลือเกินปีศาจสาวยิ้มแววตาสั่นละลิกพูดจาเนี่ยกระทบได้เหมาะเจาะ ระหว่างคิ้วของเย่ฉานมีรอยตาเนี่ยกระพริบแอบปาบพลังจิตจู่โจมรุนแรงยิ่งขึ้นมีร่างมายาพุ่งออกมาเพื่อสังหารปีศาจสาวโอ้ย นางฟ้าเจ้าเป็นอะไรอยากฆ่าปิดปากหรือปีศาจสาวยิ้มบางตอบโต้นางการต่อสู้กับคนเยี่ยงข้ากับเจ้ายังคิดจะรบเนี่ยกวนด้วยคำพูดไม่มีความหมายแม้แต่นิด เย่ฉานเนี่ยนิ่งเงียบผิวหนังเนี่ยขาวปานหยกสูงเกินอาบเอื้อมไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด อยากงัดเนี่ยกอดจักจั่นสวรรค์อีกชิ้นยากเนี่ยยิ่งหนักซือหาวคือความเดินวนรอบเนี่ยหญิงสาวทั้งสองได้ท่าทางเนี่ยจะลงมือผู้คนตะลึงเจ้านี่งัดลงมาเนี่ย ด้วยตนเองเลยทุกคนทำหน้าแปลกใจทุกคนมองซือหาวแวบหนึ่งจากนั้นก็มองเนี่ยขาขาวผ่องเรียวยาวคู่นั้นของเย่ฉานต่างก็คิดไปต่างๆนานารู้สึกว่างดงามไร้ขีดจำกัดฮ่าฮ่าปีศาจสาวเนี่ยหัวเราะไม่สวยรูปรักทว่าไม่น่าเกลียดแต่อย่างใดกลับกันมีความงามในอย่างหนึ่ง ผมสลัวของนางปีว่าเรือนล่างเนี่ยอ่อนแอนมือเนี่ยมีโฉมหน้านับงามเนี่ยหยาดเยิ้มในตาส่องประกายดุจลูกแก้วเนื้อหนังขาวดังหิมะประหนึ่งคูดมีกลิ่นอายโดดเด่นพี่เยฉานขาของเจ้าเป็นอะไรไป แม้จะขาวดุจงาช้างแต่คล้ายว่าจะมีรอยนิ้วเนี่ยมือปีศาจสาวพูดพาเนี่ยหัวเราะเห็นได้ชัดว่านางจงใจพูดส่งเด่นเพื่อยั่วโมโหเย่ฉาน กลุ่มคนเนี่ยต่างเผยสีหน้าแปลกใจจากนั้นก็มองซือหาวและมีคนกระซิบว่าเจ้าหนุ่มตำหนักเซียนเหล่า สนิทกับนางฟ้าเนี่ยสำนักปิดฟ้ามากไม่ใช่หรือใหญ่ไม่ลงมือเอ๊ะเขาไม่อยู่ตูมในตอนนี้เองท้องฟ้าก็ส่องแสงเจิดจ้าสงครามใหญ่ปะทุ ที่นั่นมีเงาเนี่ยถือทวนวงเดือนปะทุมิติ กวาดแกว่งเนี่ยจนลมพัดกันโชกบนเวหาชักนำอัคระมากมายไม่สิ้นสุดไหลเนี่ยเวียนฟาดฟันฟ้าฟ้าสะเทือนขวัญผู้คนอีกฟากหนึ่งมีโคมไฟสีทองส่องสว่าง มีชายหนุ่มสง่างามคนหนึ่งยืนอยู่เช่นกันทั้งสองประจันหน้ากันใกล้จะเปิดศึกแล้วบริเวณนั้นเนี่ยผ้ามัวสุดแสนหมอกรอยวนเวียนมีโร่เนี่ยอัคระพุ่งขึ้นทั้งสองลงมือพร้อมกันเพื่อแย่งชิง นี่เป็นยันกระดูกที่เข้าสู่สถานที่สืบทอดผู้คนพากันพุ่งเข้าไปในด้วยความตะลึงอยากเข้าสู่การสืบทอดจำต้องมียันกระดูกแม้จะไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวแต่หากได้มาครอบครองจะได้เข้าไปก่อน ยอมได้โชคมากกว่าขณะที่ผู้คนกูกันเข้าไปในบริเวณนั้นซือหาวก็เตรียมโจมตีนางฟ้าเย่ฉานทั้งสอง นะเป็นอาริต่อกันเขายอมไม่พลาดโอกาสแน่นอนทว่าตอนที่เขากำลังจะลงมือมีคนเพ่งเล็งเขา พุ่งมาเนี่ยจากมุมมืดอย่างรวดเร็วพร้อมกับไฟเทพเจ้าปล่อยฝ่ามือออกมาอย่างแรง ตั๊กแตนจับจักจั่น นกขมิ้นเนี่ยอยู่ข้างหลัง นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยกำลังต่อสู้กับปีศาจสาวย้ายตำแหน่งไปอีกทางโรบรีการโจมตีที่น่ากลัวซือหาวด้วยพัน และซือหาวก็สะดุ้งกระโดดขึ้นทันใดหลบการโจมตีสุดชีวิตของผู้กล้าจุดไฟเทพเจ้าเซอร์ริงโค้งและสุดซือหาวก็มองออกว่าเป็นใครไอเร็วระยำเอาชีวิตเจ้ามา เซอร์ริงโค้งเนี่ย นะครับกับผู้กล้าจุดไฟเทพเจ้าอีกคน รอบโจมตีพร้อมกันตาแก่ตอนนี้ไม่มีเวลาสนใจเจ้าข้าจะไปหายันกระดูกประเดี๋ยวเนี่ยค่อยสังหารพวกเจ้า ซือหาวพูดแววตาเป็นประกายเขาเห็นปีศาจสาวกับเย่ฉานแยกกันพุ่งตัวไปข้างหน้าเขาก็ตามไปด้านหลังมีผู้กล้าสองคนกำลังไล่ตามมา แต่ซือหาวรวดเร็วเหลือเกินวิชาขุนเฟิงกับสายฟ้าประสานกันอำพรางรูปโฉมที่แท้จริงเขาเนี่ยโรดแลนดุดสายฟ้ากับพริบเนี่ยไป ไม่กี่หนก็หายไปจากตำแหน่งเดิมแล้วไปเราก็ไปด้วยยันกระดูกเนี่ยสำคัญ หากเปิดเนี่ยมรดกต้องห้ามได้มันสำคัญกว่าสิ่งใดเซอริงโค้งในกัดฟันเมื่อเข้าสู่บริเวณนี้หมอกเนี่ยก็หนามากขึ้นเกิดสงครามตะลุมบอลทุกคนกำลังแย่งชิงยันกระดูก ตูมซือหาวพึ่งเข้าใกล้ก็มีคนฟาดเขาเนี่ยด้วยฝ่ามือจนเกิดแสงสว่างพลังซัดเนี่ยเมื่อเขามาที่นี่แล้วทุกคนก็รู้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ เขาเนี่ยประหลาดใจชินหาวนั่นเองเกาะจังเซิงเนี่ยบนร่างกายกำลังส่องแสงเขาไม่อยากเห็นฆ่าน้องชายคนนี้แม้จะถูกโจมตีด้วยฝ่ามือแต่เขาก็เหาะผ่านไปไม่ลงมืออีกท่านปู่มาแล้วหรือ ซือหาวถอยไปเนี่ย หลบอยู่อีกมุมหนึ่งแล้วมองหาเนี่ยระแวกใกล้เคียงเขารู้ว่าหากชายคนนั้นเป็นท่านปู่คงเข้ามาในจากลึกลับเพราะชินหาวนั่นมันใจเขาเนี่ยเต้นระสับไม่คิดเลยว่าจะเจอชายพิเศษคนนั้นที่นี่กำลังจดจ้องซื้อหาวบนยอดเขาสูงไม่ไกลในแห่งหนึ่ง ใบหน้าของชายคนนั้นเนี่ยแฝงอารมณ์หลากหลายมีความรักและเหินห่างทั้งยังมีความคิดถึงยิ่งกว่านั้นคือความเจ็บปวดเขาอยากก้าวออกมามากแต่ก็หยุดชะงักซื้อหาวเห็นฉากนี้ก็ใจสั่นเขาเข้าไปใกล้อย่างรวดเร็ว โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ